พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ไขปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวในระหว่างการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติโดยพร้อมรับฟังคำแนะนำและข้อปฏิบัติต่างๆไปหารือโดยขณะนี้อยู่ในกระบวนการที่จะนำผลต่างๆทางร่างสัญญาร่วมลงทุนที่เสนอคณะรัฐมนตรีนำมาพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายและหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนและต้องคำนึงถึงภาระทางการเงินของรัฐที่จะต้องรับผิดชอบ
การแก้ปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว ก็รับฟังคำแนะนำต่างๆข้อมูลต่างๆนำไปสู่การหารือ เพราะว่าทั้งหมดเรื่องของเรื่องนี้ตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่จะต้องนำผลการพิจารณาต่างๆ ทั้งร่างสัญญาร่วมลงทุนต่างๆ ที่นำมาเสนอคณะรัฐมนตรีนั้นคณะรัฐมนตรีก็จะได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อให้มันถูกต้องตามกฎหมาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี รอบคอบ และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน
คณะกรรมาธิการคมนาคมสภาผู้แทนราษฎรโดยนายโสภณ สารัมประธานคณะกรรมาธิการคมนาคมได้เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งตัวแทนกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยพรรคการเมืองและสภาองค์กรของผู้บริโภคร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกรณีการต่ออายุสัญญาสัมปทานเพื่อร่วมกันหาทางออกว่าจะเป็นผลดีผลเสียต่อประชาชนอย่างไรขณะที่นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าได้รับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายเช่นเรื่องการลดค่าโดยสารที่กรุงเทพมหานครชี้แจงว่าต้องแบกรับภาระหนี้มากกว่า 120,000 ล้านบาททำให้ไม่สามารถลดราคาค่าโดยสารได้แต่หากรัฐบาลจะเข้าจ่ายแทนจะถูกตั้งคำถามว่าเอาเงินประชาชนมาจ่ายทางนี้ยืนยันว่าที่ผ่านมาใช้หลักการเจรจากับเอกชนว่าจะต้องชำระหนี้ด้านนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าได้พยายามช่วยเหลือและบรรเทาภาระให้กับประชาชนในการคิดค่าโดยสารที่ปัจจุบันค่อนข้างสูงเพราะคิดจากค่าโดยสารแรกเข้าแต่หากใช้สูตรคำนวณค่าแรกเข้าเหมือนกับรถไฟฟ้า MRT จะทำให้ค่าโดยสารถูกลง 14 บาท
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีชมพู เราไปกำหนดในสัญญาสัมปทานเลยนะครับแล้วเราก็เจรจากับเอกชนสำเร็จนะครับในการที่จะไม่คิดค่าเรียกว่าแลกเข้าซ้ำซ้อน คือเปลี่ยนจากระบบหนึ่งไประบบหนึ่งระบบแรกที่เข้าไปเนี่ยก็รับค่าแรกเข้าไป ระบบที่จะต้องต่อมาก็เสียสละไม่คิดแลกเข้า นี่คือระบบที่ควรจะเป็นทำให้ประชาชนนั้นลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ขณะที่สภาองค์กรของผู้บริโภคนางสาวสารีอ่องสมหวังเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคเห็นว่าควรชะลอการต่อสัญญาสัมปทานซึ่งรัฐบาลและกรุงเทพมหานครจะต้องจ่ายหนี้บริษัทเพื่อไม่ให้เกิดการฟ้องร้องและบริษัทไม่เกิดปัญหาสภาพคล่องทางการเงินโดยเห็นว่าราคา 25 บาทต่อเที่ยวสามารถทำได้โดยการเอาจำนวนเที่ยวทั้งหมดต่อปีบวกค่าใช้จ่ายในการเดินรถคำนวณออกมาแล้วเพื่อให้ราคาเป็นธรรมกับผู้บริโภคซึ่งราคาปัจจุบัน 65 บาทถือเป็นราคาที่ไม่เป็นธรรม มาริชโย รายงาน